และในช่วงเวลานี้ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็คงจะเตรียมสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำพิธีสาบานตนนะคะในการเข้าพิธีก็คือการกล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งโจไบเดนก็เตรียมร่างสุนทรพจน์นี้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันนะคะถือว่าเป็นงานศิลปะชั้นสูงโดยเฉพาะสำหรับนักการเมืองที่จะต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐก็จะเป็นสุนทรพจน์ที่ทั่วโลกต่างคอยรับฟังค่ะว่าโจไบเดนจะกล่าวอะไรโดยเฉพาะในฐานะที่เป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์อย่างโชคโชนเป็นวุฒิสมาชิกมายาวนานถึงสามสิบหกปีเป็นรองประธานาธิบดีมาแปดปีและ สิ่งที่โจไบเดนเตรียมที่จะกล่าวก็อาจจะคล้ายๆกับเนื้อหาที่กล่าวในวันที่ประกาศชัยชนะหลังจากที่ได้รับคำยืนยันว่าชนะการเลือกตั้งนะคะซึ่งสุนทรพจน์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเขาประกาศที่รัฐเดลาแวร์ค่ะ
The people of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory, a convincing victory, a victory for we the people. We've won with the most votes ever cast on a presidential ticket in the history of the nation, seventy-four million.
เป็นสุนทรพจน์ของโจไบเดนที่ประกาศเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้วจากวันนั้นจนถึงวันที่ยี่สิบมกราคมก็ผ่านมาหลายวันนะคะและได้เห็นความเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นในสหรัฐและก็เป็นเรื่องใหม่ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะต้องเพิ่มเข้าไปในสุนทรพจน์ซึ่งขณะนี้ยังเก็บเป็นความลับและโจไบเดนเป็นความต้องการของโจไบเดนนะคะต้องการที่จะให้ประชาชนได้รับรู้สิ่งใหม่ๆไม่อยากที่จะให้คนรู้ก่อนว่าสิ่งที่เขาอุบไว้เพื่อที่จะสื่อสารกับประชาชนคืออะไรค่ะโดยเฉพาะเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่หกมกราคมก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับเนื้อหาที่โจไบเดนเตรียมที่จะสื่อสารกับประชาชนเพราะว่าในขณะนี้สังคมสหรัฐกำลังเผชิญสถานการณ์ที่บอบช้ำคนก็ยังตกใจกับทั้งสถานการณ์การเมืองและวิกฤตโควิด สิบเก้า ปัญหาเศรษฐกิจคนไร้งานทำและคนก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่รุมเร้าการทำงานของโจไบเดนในฐานะที่จะเป็นผู้นำสหรัฐคนใหม่ซึ่งก็เชื่อได้ว่าเขาก็น่าจะนำรายละเอียดเหล่านี้เข้ามาไว้ในสุนทรพจน์ด้วยนะคะแต่ก็คงจะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับนโยบายอย่างชัดเจนแต่เชื่อว่าสุนทรพจน์จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องให้กำลังใจคนอเมริกันและปลุกจิตวิญญาณความเป็นสหรัฐให้กลับคืนมาโดยเฉพาะเนื้อหาหลักที่โจไบเดนระบุไว้แล้วว่าต้องการที่จะให้อเมริการวมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะต้องคอยติดตามกันในวันที่ ยี่สิบ มกราคม